ท่านขุนกำลังขายขวดนะจ๊ะ สวัสดีจ้าแอลจ้าสาวเมืองเกินร้อยจ้าพี่น้องมาเจอกับแอลอีกแล้วนะคะมื้อนี้นอกสถานที่เนาะเดี๋ยวแอลจะพามาซื้อกับข้าวนะคะ ในร้านค้า ร้านขายของซุปเปอร์มาร์ทนะคะที่แอลอยู่เนาะจ้าเนาะมาเบิ่งนำกันจ้าว่ามื้อนี้แอลจะได้อีหยังแน่กลับบ้านนะคะมื้อนี้แอลมากับท่านขุนนะคะ มาซื้อกับข้าวนำกันเนาะ อันนี้ท่านขุนมักกินนะคะ เขาเอิ้นว่า Sauerfleisch เนาะ Zwei oder dreimal? Dreimal machen wir.
Ja, mach ruhig.
Ja. Dann zusätzlich kommen. Scheiße. Oh ja, ใช่
Ist das deine Sorte hier, Ali?
Nee, das sind sie. Einmal ja. Die Sonne auch. จ้ะส่วนนี้ก็น้ำแครอทเนาะ นะคะซื้อมาให้ท่านขุนเพราะว่าท่านขุนมักดื่มนะคะ เพิ่มวิตามินเนาะ โอเค จ้ามาฮอดบ้านแล้วจ้าแอลกับท่านขุนพากันไปซื้อกับข้าวมื้อนี้เนาะได้อีหยังมาแหน่มาเบิ่งนำกันจ้าเดี๋ยวแอลจะรีวิวราคาอาหารสินค้าที่แอลไปซื้อมาเนาะจ้าเนาะอัตราการแลกเปลี่ยน1ยูโรเท่ากับ35บาทของประเทศไทยเฮานะจ้าเนาะมาเบิ่งนำกันนะคะว่ามื้อนี้แอลได้อีหยังมาแหน่จ้ามา นี่แอลไปได้กระดาษ ชำเช็ดชู่นะคะสำหรับของครัวนะคะอยู่นี่ก็เจ้าเอิ้นว่า Küchenrolle นะคะสำหรับทำความสะอาดในครัวเนาะจ้าเนาะโอเคค่ะ ในราคา 1 ยูโร55 เซนต์นะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ 54 บาทจุด25 สตางค์นะคะ Küchenrolle นะคะ อันนี้เนาะ ต่อไปก็เป็นกระดาษชำระ ที่ใช้ในห้องน้ำนะจ๊ะเนาะอยู่นี่เขาเอิ้นว่า Toilettepapier นะคะ มันมี10ม้วนนะคะ มันมี10ม้วนนะคะ ในราคา2ยูโร95เซนต์นะคะ คิดเป็นเงินไทยก็103บาทจุด25สตางค์จ้ะพี่น้องจ้ะโอเคค่ะ ก็สลัดแก้วเนาะสลัดแต่มาสลัดมาหัวหนึ่งนะคะ ในราคา 99 เซนต์นะคะ นี่ 99 เซนต์คิดเป็นเงินไทยก็ 34 บาทจุด65 สตางค์จ้ะพี่น้องนะคะ สลัดนะคะ มากินกับพวกขนมปังพวกกับข้าวนะคะยามมื้อแลงเนาะจ้ะเนาะต่อไปก็โยเกิร์ตแต่แอลไปได้Milchreis Milchreis ก็คือข้าวต้มกับนมนะจ๊ะเนาะกล่องนี้ก็มี100 1,000 กรัมก็ 1 กิโลนะจ๊ะเนาะในราคานะคะในราคา เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงในราคา1ยูโร69เซนต์นะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ 59 บาทจุด15 สตางค์จ้ะพี่น้อง ต่อไปนะคะก็คือบักนาวเนาะจ้ะเนาะอยู่นี่เขาเอิ้นว่า Limette เนาะ มันมีห้าหน่วยนะคะ ในราคา1ยูโร9เซนต์นะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ 38 บาทจุด15 สตางค์จ้ะพี่น้องนะคะ อันนี้ก็คือมะนาวนะคะจ้าต่อไปเลยนะคะ ต่อไปก็อาหารโปรดของท่านขุนเลยเนาะจ้าเนาะลังซานนะคะ Bolognese นะคะมากินจ้าเดี๋ยวแอลจะถ้าแอลจะเฮ็ดให้ท่านขุนนะคะแอลจะเฮ็ดเครื่องนึงนะคะ แล้วก็เครื่องนึงเอาแช่แข็งไว้นะคะ อีกเครื่องนึงก็เฮ็ดให้ท่านขุนกินเนาะในราคานะคะ ในราคาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวขอโทษเอาตรงเบิ้งราคาเนาะแป๊บหนึ่งนะคะ ในราคา2ยูโร99เซนต์นะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ 104บาทจุด65 สตางค์จากพี่น้องนะคะ โอเค ต่อไปก็ Bratwurst นะคะไส้กรอกสำหรับปิ้งนะคะอยู่นี่เขาก็เจ้าเอิ้นว่า Bratwurst นะคะ Bratwurst เนี่ยในราคาเท่าไหร่เอ่ยนะคะ ในราคา3ยูโร79เซนต์นะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ 132บาทจุด65 สตางค์จากพี่น้อง Bratwurst นะคะ ของภาษาเยอรมันเขาจะเอิ้นว่า Bratwurst ค่ะ ต่อไปก็คือนมเปรี้ยวนะคะ โยเกิร์ตเนาะ ขวดนี้ของ เขาเจ้าเอิ้นว่า Buttermilch นะคะ Muttermilch เนาะในราคานะคะ 59 เซนต์คิดเป็นเงินไทยก็ 20 บาทจุด65 สตางค์จ้ะพี่น้องนะคะ ต่อไปก็ <laughs> ผักชีฝรั่งเนาะแอลจะซื้อมาแบบนี้ไว้ก่อนเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าแอลลงดินไม่ทันอะไรนะคะ เพราะว่าแอลจะต้องใส่ ผักสดนะคะ ในการโรยหน้ามันฝรั่งของแอลเนาะนะคะ กระถางนี้นะคะ กระถางนี้ก็ในราคาที่พอซื้อได้นะคะ1ยูโร19เซนต์นะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ 41 บาทจุด15 สตางค์นะคะอยู่นี่เขาเอิ้นว่า Petersilie นะคะ หรือว่า Kräutertopf นะจ๊ะเนาะโอเคค่ะ ไปเลยนะจ๊ะ ต่อไปเอาไปได้ข้าวหอมมะลิมานะคะ Jasmine Rice นะคะ Jasmine Rice ก็คือข้าวหอมมะลินะจ๊ะเนาะ1กิโลนะคะ1กิโลเนี่ยเอาไปได้มา1ยูโร99เซนต์นะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ 69.65 สตางค์นะคะ อันนี้ข้าวหอมมะลิจากประเทศไทยเนาะจ๊ะเนาะ ต่อไปก็คือนมนะคะแอบไปได้นมสดมานะคะ นมสดนะคะ 3.5%ไขมันนะคะ ในราคา 70 เซนต์นะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ 24 บาทจุด50 สตางค์จ้ะนะคะ นมนะจ๊ะเนาะ ไปก็ไปได้ข้าวโพดกระป๋องมาจ้ะข้าวโพดกระป๋องที่กระเจ้าต้มแล้วนะคะกระเจ้าต้มแล้วกระเจ้าอัดกระป๋องมานะคะ ในราคา49 เซนต์นะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ 17 บาทจุด15 สตางค์จ้ะพี่น้อง ไปเลยเนาะจ้าเนาะต่อไปแอลไปได้ขนมปังมานะคะ ขนมปังเนี่ยทำมาจาก Haselnuss นะคะ ขนมปัง Haselnuss นะคะหอมแซ่บนะคะ อร่อยนะคะ แนวใดแซ่บก็จะสรรหามาให้ท่านขุนกินเนาะจ้าเนาะเพราะว่าท่านขุนก็ใส่แรงงานแอลก็ใส่แรงงานนะคะต่างเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะ อันใดแซ่บก็หามาสู้กันกินสู้กันกินเนาะจ้าเนาะอันนี้นะคะในราคา3ยูโร95เซนต์นะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ 138 บาทจุด25 สตางค์จ้ะพี่น้อง ขนมปังหอมมากเลยจ้ะหอมเลยเนาะค่ะ ไปนะคะแอลไปได้เนื้อหมูบดมานะคะ Schweinehack zum Braten นะคะกล่องนี้กะครึ่งกิโลในราคา1ยูโร99เซนต์นะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ 69 บาทจุด65 สตางค์จ้ะ ต่อเลยนะคะ อันนี้ก็คือน้ำแครอทนะจ๊ะเนาะแอลได้มา3ขวดนะคะซื้อมาให้ท่านขุนดื่มนะคะบำรุงสายตานะจ๊ะเนาะในราคา45 เซนต์นะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ขวดละ 15 บาทจุด75 สตางค์จ้ะพี่น้องนะคะแอลได้มา3ขวดนะคะ ให้ท่านขุนเนาะจ้ะต่อไปนะคะ ต่อไปก็กาแฟ อันนี้ก็กาแฟนะคะ กาแฟครึ่งกิโลนะคะ กาแฟนะคะซื้อมาต้มดื่มยามเช้านะจ๊ะเนาะกาแฟครึ่งกิโลในราคา3ยูโร69เซนต์นะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ 129 บาทจุด15 สตางค์จ้ะพี่น้อง อันนี้กาแฟนะคะ มักดื่มนะคะคือไวน์แดงเนาะไวน์แดงนี่แอลซื้อมาเพื่อที่จะมาทำอาหารเนาะจ้ะเนาะในราคาขวดหนึ่งในราคา2ยูโร49เซนต์นะคะ คิดเป็นเงินไทยก็87บาทจุด15 สตางค์จ้ะนะคะต่อโคคาโคล่าโค้กนี่แอลได้มาขวดหนึ่งนะคะ เพราะว่าแอลต้องซื้อมาหน่อยๆเนาะเพราะว่าถ้าซื้อมาหลายแอลดื่มหลายนะคะ ถ้าซื้อมาหน่อยแอลก็บ่ดื่มเลยดื่มหน่อยๆนะจ๊ะเนาะในราคาขวดละ1ยูโร24เซนต์นะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ 47บาทจุด25 สตางค์จ้ะนะคะจ้ะปลากระป๋องนะคะปลากระป๋องเนาะอยู่นี่เขาเอิ่นว่า Heringfilet in Tomatencreme นะคะปลากระป๋องนี่แอลได้มา3กระป๋องนะจ๊ะปลากระป๋องนี่ในราคา 89 เซนต์นะคะ คิดเป็นเงินไทยก็กระป๋องละ 31 บาทจุด15 สตางค์จ้ะนะคะ ต่อไปก็ Butter นะคะเนยแข็งนะคะเนยแข็งนี่แอลได้มา2ก้อนนะคะก้อนหนึ่งสำหรับใส่อาหารนะคะ อีกก้อนหนึ่งสำหรับเฮ็ดขนมให้ทางคุณนะจ๊ะเนาะในราคานะคะเนยแข็งนี่เอาซื้อมาเนาะในราคาเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเนยแข็งนะคะ ในราคา1ยูโร65เซนต์นะคะ คิดเป็นเงินไทยนะคะ ก็ 57 บาทจุด75 สตางค์เนาะโอเคค่ะ ขนมบักพร้าวมาจาก Kaffeegebäck นะคะ Spezialität นะจ๊ะเนาะขนมนะคะ ขนมมะพร้าวแห้งเนาะในราคา 99 เซนต์นะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ 34 บาทจุด65 สตางค์นะคะ ต่อไปก็ปลานะคะ ปลาในน้ำสลัดมายองเนสเนาะจ้าเนาะแอลไปได้มานะคะ ในราคา1ยูโร35 เซนต์คิดเป็นเงินไทยก็ 49 บาทจุด25 สตางค์จ้ะนะคะ แล้วก็เนื้อเปรี้ยวหวานนะคะ ในแก้วเนาะยูนี่เขาเอิ้นว่า Sauerfleisch นะจ๊ะเนาะในราคา1ยูโร5 1ยูโร49 เซนต์นะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ 52 บาทจุด15 สตางค์นะคะแอลได้มา3ขวดนะคะแอลได้มา3อันเนาะได้มา3ขวด3อัน เพราะว่าสิ่งใดที่ท่านขุนมักสิ่งใดที่ท่านขุนกินนะคะ ก็จะพยายามหามาให้นะคะ หามาให้ซื้อมาให้กินนะจ๊ะเนาะต่อไปก็สลัดกุ้งนะคะ น้ำสลัดกุ้งในราคานะคะในราคา 99 เซนต์นะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ 34 บาทจุด65 สตางค์จ้ะพี่น้องนะคะจ้าต่อไปก็เป็นเนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูเนาะเนื้อหมู3ชั้นนะคะ ในราคา5ยูโร20 เซนต์เนาะคิดเป็นเงินไทยก็182 บาทนะคะ182 บาทนะคะ มันมี700 กรัมเนาะนะคะนี่เนาะต่อไปก็อาหารทันคุณนะคะ อาหารทันคุณเนี่ยเอาต้องซื้อให้ท่านคุณกินแบบนี้นะจ๊ะเพราะว่าแอลจะซื้อเฉพาะสิ่งที่ท่านคุณอยากกินแบบเป็นขีดๆนะคะ เพราะว่ามันถึงมันจะแพงแต่มันก็อร่อยหมดแล้วเราก็ไปซื้ออีกนะจ๊ะเนาะถุงนี้นะคะในราคา 13 ยูโร 33 เซนต์นะคะที่เป็นเงินไทยก็ 466 บาทจุด55 สตางค์จ้ะแค่อาหารของท่านขุนถุงนี้นะคะ เดี๋ยวแอลจะแจกแจงเนาะว่ามีอหย่างแน่ในนี่นะจ๊ะถุงนี้นะคะ 13 ยูโรกับ 33 เซนต์คิดเป็นเงินไทยก็โอ้โห 466 บาทจุด65 สตางค์จ้ะจ้าเดี๋ยวเฮาเบิ่งนำกันเนาะจ้าเนาะว่ากับข้าวหรือว่าอาหารของท่านขุนนะคะ ที่เอาไปซื้อมานะคะ ในราคา 13 ยูโร 33 เซนต์นะคะข้างในมีอีหยังแน่จ้ะมาเบิ่งนำกันจ้ะมาโอเคมีหยังมาเบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็คือไส้กรอกเนื้อรมควันเนาะจ้ะเนาะส่วนนี้ก็คือไส้กรอกตับบดนะคะอยู่ภาษาเยอรมันก็จะเอิ้นว่า Leberwurst นะคะ Hausgemachte Leberwurst เนาะจ้ะเนาะต่อไปนะคะต่อไปก็เนื้อชีสรมควันเนาะจ้ะเนาะเนื้อรมควันนะคะ ใส่สมุนไพรนะคะแอลซื้อมา5ชิ้นเนาะจ้ะเนาะแอลจะบ่ซื้อหลายเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็คือเนื้อรมควันนะคะ เนื้อบดรมควันใส่Pfeffer ใส่พริกไทยสดเนาะจ้ะเนาะอยู่นี่เขาเอิ้นว่า Jagdwurst mit Pfeffer นะคะอยู่นี่เขาเอิ้นว่าSüße mit Kräuter นะจ๊ะเนาะนะคะต่อไปก็ อันนี้ก็เป็นเนื้อหมูบดรมควันใส่กระเทียมนะคะอยู่นี่เขาเอิ้นว่า Streit mit Wurst mit Knoblauch เนาะจ้ะเนาะ โอเคค่ะ แล้วก็ ไส้กรอกเลือดใส่ ไขมันเนาะจ้ะเนาะอยู่นี่เขาเอิ้นว่า Rotwurst นะคะ อันนี้ก็คืออาหารของท่านคุณเนาะจ้ะเนาะ ในราคา 13 ยูโรกับ 33 เซนต์จ้ะพี่น้องจ้ะถึงจะถูกจะแพงขนาดไหนเขาก็ต้องซื้อเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันเป็นอาหารของเขาเนาะ เลยจ้าต่อไปเลยนะคะแอลได้ช็อกโกแลตขาวมากับช็อกโกแลตดำนะคะซีแทงเนาะ ได้มาเฮ็ดหยังช็อกโกแลตพวกนี้นะคะแอลจะเอามาเฮ็ดขนมเค้กนะคะ ขนมเค้กในราคานะคะ แท่งหนึ่งก็ 99 เซนต์นะคะ เงินไทยก็ 34 บาทจุด65 สตางค์นะจ๊ะเนาะนะคะ ต่อไปก็ แป้งสาลีบดแบบหยาบๆนะจ๊ะเนาะก็กล่องหนึ่งนะคะ กล่องหนึ่งก็ราคา 1 ยูโร 98 เซนต์คิดเป็นเงินไทยก็ 69 บาทจุด30 สตางค์จ้ะพี่น้องจ้ะ พี่น้องจ้ะกับข้าวที่แอลกับทางคุณไปซื้อมาเมื่อนี้เนาะจ้ะเนาะคิดเป็นเงินยูโรก็ 70 ยูโรกับ 40 เซนต์จ้ะเงินไทยก็ราวๆประมาณ 2,465 บาทเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็คือกับข้าวนะคะที่แอลไปซื้อมาอาทิตย์หนึ่งนะคะแอลอาจจะกินอาทิตย์หนึ่งหรือ2อาทิตย์นะจ๊ะที่แอลไปซื้อมามื้อนี้เนาะจ้ะบ่ว่าจะเฮ็ดอีหยังนะคะ ใส่ใจทำใช้ใจทำก่อนที่เราจะไปรักใครนะคะ ให้เรารู้จักรักตัวเองซะก่อน ก่อนที่เราจะไปรักคนอื่นจ้ะสุขภาพร่างกายนะคะ เป็นสิ่งสำคัญ ดูแลรักษากันไว้ดีๆค่ะ เจ็บป่วยขึ้นมาแล้วมันจะลำบากนะคะ ด้วยความรัก ความห่วงใยจากสาวใกล้บ้านค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ